สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมตั้มกันนะครับวันนี้ผมก็จะพามาหา skill นะครับก็คือเป็น skill สกัดจุดตายนะครับผม ก็ skill ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ skill ก็จะเป็นการกด F แล้วก็จิ้มไปที่ศัตรูแล้วก็ตุยเลยนะเป็น skill ที่ เล่นง่ายนะครับผมฟาร์มง่ายมากโอเค ก่อนอื่นเลยเราก็มานี่เนาะมาที่เมืองนี่เลยเนาะ เมืองนี้นะ แล้วก็ จากนั้นมาที่จุดนี้นะครับผมจุดวาร์ปตรงนี้เนาะ แล้วก็ นี่เลยพอเราเดินมานะครับมันจะมีคนคนนึงยืนอยู่แถวนี้แหละ เราก็พูดคุยกันกับคนคนที่อยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็ ทำการเดิน quest ก็คือ ตีนะครับผมตีคนที่อยู่ใน บริเวณนี้นะครับบริเวณแถวนี้ ตีเสร็จ จากนั้นเราก็ ไปเปิด คบเพลิงตรงนี้เนาะ ไฟเห็นไหม เปิดไฟมันจะมีไฟอยู่เนี่ย เปิดไฟนะครับมันจะมีไฟอยู่ทั้งหมด หลายจุดนะครับหลายจุด ประมาณ 5-6 จุดนี่แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะจุดที่1อยู่ตรงนี้จุดที่2อยู่นู่น แล้วก็จะมีไฟอีกจุดหนึ่งอยู่แถวนั้น มีหลายจุดอยู่นะแต่ว่า จุดที่เราจะต้องปิดไว้ก็คือจุดนี้นะ จุดนี้เนาะเนี่ย จุดตรงนี้นะครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่เลยนะจุดที่ต้องปิดไว้ เปิดให้ครบนะครับเปิดให้ครบแล้วก็ เปิดเสร็จนะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเราเปิดครบทุกอันแล้วก็ปิด คบเพลิง จุดนั้นไว้ แล้วมันก็จะมีตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับผมตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะเนี่ยเราก็ ทำการนะครับ เล่นตรงนี้นะครับผม นะครับเล่นตรงนี้เนาะ ตรงนี้ แล้วมันก็จะเปิด นี่นะ ประตูตรงนี้ออกมาให้ ปุ๊บเราก็เดินลงไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินลงไปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่นมาเรื่อยๆนะครับผม พอถึงจุดนี้นะครับผมพอถึงจุดนี้เราก็ ทำการนะครับหมุนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นการหมุนนะ หมุน รูปปั้นตรงนี้แล้วก็ ให้เรา มาตรงนี้เนาะ มากด ตัวอักษรนะครับมากดตัวอักษรเนาะ ก็ สามารถกดตามนี้ได้เลยนะหรือเราจะดูที่ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมันจะมีรูปบอกอยู่นะ ก็คือกดตามรูปก็ได้นะกดตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหม เราก็กดลงไปตรงนี้1อันนะ เนี่ย กดลงไป1อัน แล้วก็ กดตรงนี้ นะครับกดตรงนี้นี่เลยเนี่ย กดตรงนี้ นะ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆก่อน นี่นะ ตรงโน้นหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้1อันนะครับผม แล้วก็ อีกตรงหนึ่งก็คืออันนี้ นะ3อันติดกันเลย3อันนะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ กด3อันจากนั้นประตูก็จะเปิดขึ้นมา พอประตูเปิดขึ้นมาแล้วเราก็นะครับเดินมาเลย จากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆเดินตาม quest ไปเรื่อยๆที่เหลือก็จะ เสร็จ quest นะจะมีกล่องแถวหนึ่งแถวตรงนี้แหละเราก็เก็บกล่องก่อนนะกล่องอยู่แถวนี้แหละ เดินเข้ามาในนี้ เดินเข้ามาใน น้ำตกนะเดินเข้ามาในน้ำตก จากนั้นเราก็มาตรงนี้เนาะนี่เลย ตรงนี้กดตรงนี้แล้วก็ ไปข้างในต่อ นี่มาข้างในต่อ แล้วเราก็สำรวจแถวนี้เนาะกดสำรวจแถวนี้สำรวจ มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ให้เราเปิดกล่องนะ เปิดกล่องพอเราได้กล่องเสร็จมันก็จะได้ skill มาเลยนะ แล้วก็สำรวจแถวนี้ให้หมดนะมันจะมีให้กดสำรวจแบบนี้ แล้วก็กดสำรวจไป แถวนี้กดสำรวจพอสำรวจเสร็จหมดปุ๊บ quest มันก็จะขึ้นสำเร็จ ก็เสร็จสิ้นของการหา skill เนาะ เสร็จการหา skill แค่นี้เลยนะครับผมเกี่ยวกับการหา skill จี้จุดตายนะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ skill จี้จุดตาย ตัวอย่างถ้าเราเล่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ดูนะจะเล่นให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้น F มา ตึ้มทีเดียวแตก แตกเลย สำหรับ skill จี้จุดตายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
I'ma make it soon. Silence.